การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนเพื่อนร้ายนายสตอกเกอร์
โธ่ไอ้กายเพื่อนรัก เอ็งอย่าเพิ่งหมดหวังสิวะ ยังไงหมอเขาก็ต้องพยายามที่จะรักษาเอ็ง
นาราย เอ็งเข้าใจผิดแล้วล่ะ ข้าเป็นโรคไร้ความรู้สึก ข้าไม่ได้มีความรู้สึกหวังหรือไม่หวังทั้งนั้น วันก่อนข้ายังพลั้งมือจัดการพวกหมาดุๆแถวบ้านไป ข้ายังไม่รู้สึกผิดเลย
ไอ้กายมันบาป ทีหลังอย่าทำนะเว้ย ถ้ามันจะไม่มีความรู้สึกนั่นก็ไม่เป็นไร แต่เอ็งห้ามเบียดเบียนชีวิตอื่นๆเขา เอ็งต้องมีความรักและเมตตา
ความรักและเมตตาอย่างนั้นเหรอ มันเป็นความรู้สึกแบบไหนกันนะ
ขอโทษที่วิ่งมาตัดหน้านะ พอดีฉันมัวแต่มองเพื่อนฟากโน้นนะจ๊ะ เป็นอะไรไหม แล้วก็ขอโทษด้วยจ้ะ ถ้าทำให้โกรธ
ช่างมันเถอะ ผมไม่ได้โกรธ ผมไม่ได้มีความรู้สึกด้วยซ้ำ ขอโทษด้วยนะ กาย นาราย นี่แอม เป็นเพื่อนใหม่ที่ห้องเรียนเรา
อ๋อ อย่างนั้นเหรอเมจิ ถึงว่าไม่คุ้นหน้าเลย
นาราย อรุณสวัสดิ์นะจ๊ะ
อรุณสวัสดิ์ปูม้า
รีบไปชั้นเรียนเรากันเถอะ ไอ้นาราย
เออ ไปปะ กระเป๋ามันหนัก กระเป๋านักเรียนเนี่ย เหมือนแบกข้าวสารมาโรงเรียนเลยอะ
หืม ชาเขียวในตู้ที่โรงเรียนเนี้ย มันก็อร่อยเหมือนกันนะ
เธอเป็นคนแรกและเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันรู้สึกรัก นี่กระป๋องที่แอมเพิ่งกินเมื่อกี้
เอาไอ้กาย นี่เองจะเก็บกระป๋องไปทำไมอ่ะ ไม่โยนทิ้งไปล่ะ
อ๋อ ไอ้นารายคือข้าจะรวบรวมไปขายน่ะ ขายขยะ
เออ ดีๆเพื่อน เก็บเล็กผสมน้อย
โอ้โห นี่เราได้หลายอย่างแล้วแฮะ ทั้งกระป๋อง หลอดดูดน้ำ ถ้วย แล้วก็หมากฝรั่ง การที่เรามีความรู้สึก มันรู้สึกแบบนี้นี่เอง
ไอ้กาย เอ็งดูมีท่าทีแปลกๆนะ พักเนี้ย ไม่สบายหรือเปล่า
เปล่านี่ นารายข้าไม่ได้เป็นอะไรหรอกนะ
เออ ถ้ามีอะไรก็ปรึกษาเพื่อนได้นะเว้ย
เอ๋ คนที่ชื่อกายอะนะ ที่เก็บของฉันไป
ใช่ แอม พวกเราบังเอิญไปเห็น ก็เลยพยายามสังเกตหมอนั่นมาหลายวันแล้ว น่าขนลุกชะมัด เธอระวังตัวนะ
อาชญากรรมชัดๆ ทำเหมือนพวก stalker เลย ขอบคุณนะที่มาบอก ฉันจะคอยจับตาดูหมอนั่นก็แล้วกัน
น่ะ นารายเนี่ยนะ แอบชอบฉัน นายไม่เคยมีท่าทีเลยนี่นา
เมจิ ในยุคนี้น่ะ คนที่ทักหากันทุกวันก็ไม่ได้แปลว่ามีใจให้กัน ในขณะเดียวกัน คนที่ไม่เคยแสดงท่าทีก็ไม่ได้แปลว่าไม่ชอบนะ แล้วคำตอบเมจิจะว่ายังไงล่ะ
ฉันก็ยังไม่มีใคร จะลองคบดูก็ได้ เห็นว่าเป็นนายที่เรียนอยู่ข้างห้อง แล้วเราก็คุ้นเคยกัน
ไม่นะ ฉันแอบชอบนารายอยู่
ปูม้าจะไม่ลงไปด้วยกันจริงหรอ บนชั้น3ไม่มีใครแล้วนะ มันวังเวง
อยากเข้าห้องน้ำน่ะ เมจิลงไปก่อนเลยนะ
ได้ ฉันต้องรีบเอาเอกสารไปที่ห้องพักครู ปูม้าก็รีบตามมานะ
ฮะ เสร็จฉันแน่ๆนางหนามหัวใจ ฉันวางกับดักให้ไฟช็อตแกเอาไว้
แบบนี้เลย เดี๋ยวไม่ทัน
ทำไไมนางนั่นมันดวงแข็งแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวสิ ขั้นนั้นมันก็มีไฟนี่นา แล้วทำไมมันไม่ทำงาน ละลองเหยียบดู
เมจิเสียใจด้วยนะ เรื่องปูม้าปะเดี๋ยวนารายพาไปที่วัด
ขอบคุณจ้ะนาราย คุณลุงชัดคะ ฝากตัดต้นมะเดื่อหน้าบ้านให้ด้วย คุณพ่อท่านอยากจะเอาไปทำม้านั่ง
ไม่ได้นะ ตัดต้นมะเดื่อไม่ได้ นี่มันเรื่องบ้าอะไร ทำไมดวงวิญญาณฉันถึงมาสิงที่ต้นมะเดื่อนี่ มาที่วัดด้วยก็ดี ได้ข่าวว่านายคอยตาม stalker ฉัน
คือ
เกือบเดือนแล้วด้วยสินะ ที่ทำแบบนี้
ไม่ใช่
ยังอีก นายกาย เอาโทรศัพท์มานี่เลย นี่ไง รูปถ่ายฉัน และวิดีโอคลิป ยังไม่รวมของที่ฉันใช้แล้ว ที่นายแอบเก็บเอาไปทำแบบนี้ฉันแจ้งความได้นะ
ขอโทษ ฉันเป็นโรคไร้ความรู้สึกตลอดมา แต่เธอเป็นคนแรกและเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันรู้สึกรัก ฉันก็เลย
ยังพูดไม่จบ ฉันจะบอกว่าถ้าชอบ อย่ามา stalker ให้มาจีบตรงๆ เข้าใจ
โอเคไหมคะเรื่องนี้ตรงตามโจทย์ของทั้งสองคนเลย ขอบคุณมากนะคะที่ดูคลิปนี้จนมาถึงตรงนี้เลย ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ ถ้าใช่ อย่าลืม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย